และตอนนี้เราก็มาถึงไวยากรณ์สุดท้ายในเรื่องของเหตุผลกันแล้วนะคะ นั่นก็คือนานินานิทาเมนิ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับทาเมนิที่มีความหมายว่าเพื่อนะคะ แต่ว่าทาเมนิเนี่ยไม่ได้มีความหมายว่าเพื่ออย่างเดียวนะคะ ยังมีความหมายในเชิงเหตุผลได้ด้วยนะคะ ในที่นี้จะหมายถึงเพราะว่าจุดๆๆหรือว่าจึงจุดๆๆค่ะ ในกรณีที่เราจะนำทาเมนิมาใช้ในการบอกเหตุผลนะคะ จะเป็นการกล่าวถึงสาเหตุแล้วก็ผลลัพธ์ที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางสังคม หรือว่าดินฟ้าอากาศ หรือว่าในมุมมองทั่วๆไปนะคะ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ลองไปดูที่ประโยคแรกกันค่ะ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ地震のために人が大勢死にましたอีกรอบนะคะ地震のために人が大勢死にましたผู้คนจำนวนมากนะคะ เสียชีวิตเพราะแผ่นดินไหว คนจำนวนมากเสียชีวิตเพราะแผ่นดินไหว เห็นไหมคะว่ากรณีแบบนี้เนี่ยเราจะใช้ทาเมนิ ทีนี้เนี่ย เอ่อ หลายคนอาจจะลืมวิธีการใช้ทาเมนิไปแล้วนะคะ ก็เหมือนกันกับทาเมนิที่แปลว่าเพื่อนะคะ หมายถึงว่าในการเชื่อมเข้ากับประโยคข้างหน้านะคะ ให้คิดซะว่าทาเมนิตัวนี้เนี่ยเป็นนามตัวหนึ่งนะคะ เป็นนามก้อนหนึ่งเลย ข้างหน้าก็จะเป็น plain form อะไรก็ได้ รูป เอ่อ ดิกฟอร์ม หรือว่าปฏิเสธ หรือว่ารูปตะนะคะ ก็ได้ทั้งนั้น แล้วก็ adjective ก็เช่นเดียวกัน ทีนี้เนี่ยจุดที่น่าสังเกตก็คือถ้าเป็น adjective นะใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าตัวนี้เนี่ยเป็นนามตัวหนึ่ง เราจะเชื่อมข้างหน้าเนี่ย ถ้าข้างหน้าเราจะวาง adjective นะไว้ข้างหน้า ก็จะต้องมี adjective นะด้วยถูกไหมคะ กรณีเดียวกันถ้าเกิดเป็นคำนาม ถ้าเราจะวางคำนามไว้หน้าคำนามก็ต้องมีคำช่วยโนะไว้ตรงกลางนะคะ ในลักษณะแบบเดียวกันกับ จิชินโนะทาเมนิค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคที่สองกันนะคะ บี ที เอส が便利なために人が ビーティーエス の近くに住みたいです。ビーティーエスが便利なために人が ビーティーエス の近くに住みたいです。เอ่อเพราะว่า บี ที เอส เนี่ยสะดวกสบายนะคะ ผู้คนก็เลยอยากที่จะอยู่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้า บี ที เอส อยากจะพักอาศัยใกล้ๆรถไฟฟ้านะคะ เราก็จะเห็นตรงจุดนี้นะคะว่าเป็น adjective นะ เบนดินะคะ เบนดินะ เราก็จะมีนะออกมาแบบนี้เลย เช่นเดียวกันกับ เอ่อให้โดยที่ให้คิดว่า ため เนี่ยมีลักษณะแบบเดียวกับคำนามเลยนะคะ ต่อไปค่ะมาดูตัวอย่างประโยคสุดท้ายกันค่ะタイではしがつが一番暑いためにソンクラー祭りがあります。タイではしがつが一番暑いためにソンクラー祭りがあります。อันนี้ก็เป็นการพูดถึงเรื่องทั่วๆไปที่เป็นความจริงใช่ไหมคะ ก็คือที่เมืองไทยเนี่ย เอ่อเพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยเดือนเมษายนมีอากาศร้อนที่สุด ดังนั้นก็เลยมีเทศกาลสงกรานต์ขึ้นมาค่ะ